ไป นะคนที่ออกอยู่แล้วก็ออกกันเตะตะกร้อตัว ไม่ออกก็ไม่ออก แล้วก็เพื่อเป็นมาตรการของกฎหมาย หนึ่งฉกบรรจุไปได้กี่คนสายหนึ่ง
เจ็ดครับ
เจ็ดคนนะ หน่วยทหารขนาดเล็กพอดี อย่ามาบิดพลิ้วว่าปฏิบัติการรบไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นให้ในสั่งการให้เตรียมโหลด เตรียมข้าวของเครื่องใช้ไว้ใส่ล็อกแสกไว้ ได้เห็นได้รู้ว่า มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ชัดเจนถึงจะสั่งใช้งาน นะ เวลาจะออกรบกันเนี่ยเขาดูที่ไหนรู้ไหม เขาดูที่แววตา ถ้าแม่งโรมโอ้ยืน ผู้บัญชาก็ไม่กล้าสั่งออกรบแล้ว อาสาสมัครการ น้ำหนักเท่าไหร่ ใส่สอง อาทิตย์นี้ ชั่งให้เรียบร้อยสายหนึ่งรายงานมา หวาน จับมันเข้าคอร์ส ถ้าภายในเดือนนี้ไม่ลดลงห้ากิโลมีเรื่อง รับทราบห้ากิโล เดือนละห้ากิโลเข้าใจไหม ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าปล่อย ปล่อยไม่ปล่อยแล้วไม่สามารถลดได้ นะเดี๋ยวเราจะมีการเข้าคอร์ส ของผู้ลดน้ำหนักเลยรับทราบ รับทราบ ทางมือชนกัน ท่าเตียงที่ท่าตรงขอยก จริงต้องมีลูกหวีด มาเลยครับ สองคนจะสามสามยก สี่ยก ห้ายก ปฏิบัติ เครื่องแต่งกาย ห้ายก ปฏิบัติ ปฏิบัติ ไม่ไม่ยึดเลยยึดเลยเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ ห้ายกห้ายกปฏิบัติ ตั้งใจป่ะ เข้ามาเข้ามาซ้ายมา